สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ เช้าวันที่ 2 ตุลาคม 68 ครับผมครับเช้าวันใหม่ครับพี่น้องเนาะครับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับผมงวดใหม่วันที่ 16 ตุลาคม 68 ครับ คลิปนี้มีสายด่วนจากพ่อ ฝันแม่นภูทอกได้ครับผมครับ งวดว่าหันพ่อหลุดครับพี่น้องเนาะครับพ่อหลุดครับ ฝันว่างวดตกมัน ตีได้ 0 41ครับผม 410ครับผมเลข บ่มาครับพี่น้องเนาะครับวันหวยออก เอาพอมีสายด่วนมาแต่เช้าเลยครับผมเดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับ เลขความฝันของพอหรือว่าพอจะมีเรื่องเล่ายังมาเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อภูทอกครับผม ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าตัวเลขกับพอกันเลยครับ
โล
พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อภูทอกครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ สายด่วน
มีตัวเด็ดให้เด้อ
มานอนหม่องเก่าฝันดีครับผม
มันนอนมาเกาฝันดี
เป็นยังไงพ่อ เมื่อคืนนี่ครับผม
ฝัน แต่ว่าบ่เป็นโตเด้
อ๋อครับ
เพิ่นให้ปริศนา
ครับผม
พระองค์เขาหลวงพ่อครูบาองค์เขา
ครับผม
เพิ่นไปว่านแห เล่าเลยเนาะ
ครับผม
เพิ่นไปว่านแหมันได้ปู
ครับ
ข้าวกันมาได้ปู
ครับ
เพิ่นบ่ให้เป็นโตคือเขา
ไปว่านแหได้อีปูมา
ได้ปู บัดนี้ ห้าวขึ้นมาบัดนี้ เพิ่นถือปูตัวบักใหญ่ห้าวอันงอมือเนี่ยแดงจึ้งครึ่ง
ครับ ครับ
ปูน่ะปูจังมันปูหยังปูทะเลก็บ่แม่นปูบ้านเฮาก็บ่แม่น
ครับ
มันตัวใหญ่ตัวแดง
อืม
กันว่าปูหน้าบ้านเฮาก็มันตัวบ่ใหญ่ดีเนาะ
ง่ายเกิน ครับผม
ก็เลยโอ้เข้าตาแล้วบ้านนี้วะตื่นขึ้นมา ฝันซ้ำนั่นละ
ขึ้นเป็นพระนี่วะครับ
เป็นพระเนี่ย แต่ว่า บ่เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นพระดอกเพิ่นครับ มรณภาพตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่งวดแรกๆพุ่นละ
อ๋อ ครับผม
เพิ่นบ่บอกเป็นโตไงเพิ่นให้เป็นปริศนาก็เลยแปลก็เลยตีออกมา
ครับ ครับพ่อ
668ตัวเดียว
โอ้ตามตัวเก่า68
บัดนี้คันสิเรียน3ตัว668
668
อันตัดเรียน66กับ68แต่ว่าให้อยากให้เน้น66
ครับผม หกนี่
เด็ก 66 6แห
หกแหหก บ่เป็นหารบ่พ่อ
บ่ว่าเป็น5แหนี่เป็น6
6 6 6
668
6 6 8ปูนี่8
ตัดเล่น66กับ68แต่ว่าให้เน้น68 66
คู่บานี่เดี๋ยวพ่อ
คู่บาเป็น8
อ๋อ
กันเล่น3ตัวให้668
ครับ ต่องวดเลยครับผม
ต้องงวดเลยจังว่าฟ้าโทสนอกยันไปเรียนอ่านเพิ่นสิว่าเอาเด็กเพิ่นมาป่วย
<laughs> อ๋อครับผม ฝันดีต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ
พันอยู่ต้องว่านอนอยู่อันศาลาพักศพแม่มหนองหาน
ครับ ครับครับ
น้ำบกแล้วเด้อกันสิไปหนองหานไปสะดวก
อ๋อบกแล้วเส้นในก็บกแล้วนะพ่อ
บกแล้ว บกเส้นในบกแล้วไปได้สะดวก
ครับ เพราะว่าเบิ่งข่าวว่าสิ ไปลองเบิ่งอยู่ว่ามัน พายุมาบ่ได้ไป
น้ำฝนบ่ตกเด้หลังจากฝนตกฝนเศร้าตกแล้วมัน น้ำขึ้นที่หลัง
ไหลมาห้อมที่หลังบ่ครับ
ความท่วมขึ้นท่วมขึ้นสถานีตำรวจพวกตลาดตะลี่
ครับ
พวกที่ว่าการเนี่ยขนรถขึ้นมาจอดโรงพยาบาลเมื่อ
โอ้เนาะ
โรงพยาบาลมันสูงเนาะโรงพยาบาลนั่นไม่เนาะ
ครับ ครับผม
มันเลยท่วมบ่ถึง แต่ลิตวนเขาเจ้าเยอะซุ่มคนนั่นบ่ทันนะคนนั่น พวกค้าขายคนบ่ทันเนาะ
ของ ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าจะลิตวนให้เจ้าอยู่
โอ้ แถวนั้นเต็มโดนหมดเลยบ่พ่อท่วมหมดเลยบ่
น้ำระยะ เพียงกกขา
ครับ
กันแม่นเฮายางก็สิผู้สูงก็สิเพียงกกขา
คือว่าห้วยนี่บ่เห็นเลยเนาะเรียบไปเลย
บ่มีน้ำมันว่ารถเขาว่ารถใหญ่น่ะ
ครับ รถใหญ่บ่ได้เลย
คั นใดช่วย ได้จอดอยู่หั่นล่ะบัด
มันนั่น
ซ่อม
เทิงอัน
เป็นซ้ายเลย
ก็มาเสียเบิ่งอันพื้นที่หนองหานแล้วมีแต่แบบเป็นหลุมเด้
นั่นล่ะมัน
หนองบ่อก็โน่น ทางวัดอันคุณก็โน่น
ระบายบ่ทัน
ครับเทิงห้วยก็มีบัดนี้
ห่วยก็โย่ขึ้นมามันก็ระบายบ่ทันมัน
ครับ ไหลลงมาหากันหมด
โอ้แต่ลิโตนให้เจ้าสมันเครื่องใช้ไฟฟ้านะ
ครับแม่นๆครับผมโอ้
เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่เท่าใดดอกเขาตากได้อยู่เนาะ
ครับ
อันซุมเครื่องใช้ไฟฟ้านี่สิมันเต็มที่
เอาบ่ทันเลยดิ
ท่านรถก็จอดหลายดิจอดจมน้ำ
ครับ โอ้
สถานีตำรวจให้ว่าคันที่3ที่4ไหม
บันได
บันไดนะ
ครับผม
โรงพยาบาลเก่าให้ว่า มิดซีรี
ง่ายเลย
เนี่ยอยู่โรงพยาบาลไม่ใหญ่กลับมาหมด
ครับผม
แต่ว่าบ่โดดเนาะขึ้นเดียวหมดนะ
ใครอยู่ครับผม
บอกใครอยู่ บอกไว้แต่ว่ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เนาะ
ครับ
มันเสียหมด
อืม
นั่นละก็เลยมานอนหัน
ครับผม
มันน้ำบกเลยก็มานอนก็เลยฝันจังสิละ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ต่องวดเลย
668 668
668หรือว่าพี่น้องที่ว่าสิแหสิเป็นหากันเนี่ย
แหบ่เปลี่ยนครับบ่เปลี่ยน
<laughs> กัน 58
กัน กันฝันเห็นแหได้เป็น6เลย
ครับพ่อ
บัดนี้ สิเว้าความฝันเก่าๆผ่านมาเนาะ
ครับผม
พันสิวาน มันผ่านไปแล้วจะว่าเล่าให้หนังสิว่าก็มาเชื่อไปบอกเลขพ่อ
งวดได้นี่พ่อ
งวดมึงหนึ่งผ่านมาเนี่ย
โอ้
พอมาตีปัญหาปึกคัก
ก็มาเชียร์ว่าจังไดพ่อ
72เด้ออันพ่อว่าซั่นเลขก็สิออก72ว่าซั่น
72
ตีปัญหาบ่ออกเนาะตีบ่ถือ
ครับ 72ตัวดีพ่อ
โอ้ยแต่เสียดายมาคืดนั่งคืดนอนคืดจังมื้อคืนเนี่ย
ครับ
มันเชื่อคือบ่บอกตรงๆรถว่าซั่นเนาะ
โอ้ฝันเกี่ยว แต่ว่าก็มาเชียร์กับฝันได้เลยพ่องวดว่าหัน
เอ้
แม่น
โอ้แล้วคิดเรียกหัวเจ้าของทั้งเงิน
ฝัน ว่าผู้เสียชีวิตเพิ่นนั่น เพิ่นมาเก็บเงินนำ ก็เลยตีอายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียเพิ่นอายุ78ครับ
มาผูกพันนี่หยังสันนี่พอว่าเอามาเชื่อขึ้นมาหาสนอก
โอ้ ครับ
เพราะเลขสิออก72เด้อมาเนี่ยซั่น
72ตัว โอ้เนาะปริศนาอยู่
โอ้ยแต่เสียดาย
ครับ
ตีบ่ออกเนาะ
ครับผม
โอ้แต่เสียดายยังไง
เอาพอมาต่องวดเลยครับผมพ่อก็เป็นห่วง
ครับ
FC นำครับพี่น้องเนาะ
เป็นห่วงโอ้ยตวนชาติเด้อขอโทษหลายๆ
ครับ ครับสู่กันต่อครับ
ที่ปล่อยออกไปมันไก่คุ้มคึกพุ่นเนาะ
ครับ
ไก่หลายอีหลีงวดนี่ยอมรับอยู่
ฝันเห็นงวดศูนย์ ครับ
มันพลาดได้ยังพลาดไก่คนไว้เนาะถ้าพลาดหน่อยก็บ่ว่าดอก
เอาบ่เป็นหยังพ่อ ได้
เอาไม่เนาะมีเขามีหลุดธรรมดาเนาะ
เอาไหมครับผม ครับผม
มันถือทุกงวดหลายก็เขาก็บ่มีเงินจ่ายละ
<laughs> ครับ วันนี้แก้มือได้ครับพี่น้องครับ
ได้แก้มือแก้มือเอาก้อนโม่ได้เปรียบ
ครับพ่อหาซื้อ
ยัน โม่ว่าเลียนแบบเนาะ
ครับลอตเตอรี่ไว้ครับพี่น้องเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อ66กับ68
68 ครับผม
สินักตัวใดก็นักเพราะว่ามักทั้งคู่
ครับ เอาก็มาแจ้กันสิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ว่าหันพอหลุดครับพี่น้องเนาะครับ มาตามกันใหม่สู้กันใหม่ พ่อก็เป็นห่วง FC ครับผมครับ จังใดก็นักสู้ครับพี่น้องเนาะครับ เลขออก 77 ก็แทบจะบ่มีเซียนใดประกบพุ้นล่ะครับพี่น้องเนาะครับผม แถมเทิงๆก็ออกพี่น้องอีกครับผม แต้มเดียว ดีบ่ออก 77 ทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับ งวดนี้พ่อมาต่องวดได้เลยครับผม เพิ่นมานอนอยู่หม่องหนองหาน จำได้บ่ครับพี่น้อง เพิ่นเคยฝันว่ามีหลวงพี่มาบอกครับผม เลขน่าจะเป็น 263 หรือ 362 นี่แหละครับผม งวดนั้นครับ เลขก็ออกถืกอยู่ครับพี่น้องเนาะ งวดนั้นออกอยู่ครับ เพิ่นมาหนองหานอีกแล้วครับผม มานอนหม่องเก่าอีกครับ ได้ฝันเป็นนิมิตครับพี่น้องเนาะ เป็นปู่เพิ่นเหมือนกับว่าเป็นปริศนาให้คือเก่าครับผม เพิ่นฝันว่าไปหว่านแหครับผม เห็น น่าจะเป็นครูบาที่ว่าเพิ่นอาจจะทันได้สึกหรือว่าสึกแล้วนะครับผม เพิ่นไปหว่านแหครับ ได้แต่ปูครับพี่น้องเนาะ ปูตัวบักใหญ่ครับผม เพิ่นก็เลยตีมาเป็น 68 668 ครับผม ครับ ตัดเลนได้ 66 68 ครับ ก็มาเชียร์ขอเขียนกันไว้ตัวหนึ่งให้นะครับผม เทื่อว่า 6 เป็น แหเป็น 5 ครับพี่น้องเนาะ กันไว้ซื่อๆครับผม พ่อก็บ่ให้กันดอกครับ เพราะว่าจะเป็นเลขแค่สามคู่ครับผม พ่อให้ 66 กับ 68 ครับ ก็มาเชียร์ขอกันไว้ตัวหนึ่งคือ 58 เด้อครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ครับ 16 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ